ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหน ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ สมาพันธ์เซียนเป็นองค์กรขนาดใหญ่มาก นอกจากคนเพียงไม่กี่คน ไม่มีใครรู้ว่าความจริงแล้วมีแคว้นที่เป็นส่วนหนึ่งของสมาพันธ์อยู่กี่แคว้น คุณสมบัติขั้นต่ำของแคว้นที่จะกลายเป็นสมาชิกที่แท้จริงของสมาพันธ์เซียน คือแคว้นอันดับ 6 และมีดาวเคราะห์เซียนเป็นของตนเอง พูดกันโดยปกติ ตราบใดที่แคว้นนั้นเป็นแคว้นเซียน พวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาพันธ์ แต่ที่แคว้นเซียนจำนวนนับไม่ถ้วน ดังนั้นทางสมาพันธ์จึงไม่มีเวลาจัดการทั้งหมดเป็นส่วนตัว ดังนั้นแล้วแคว้นเซียนอันดับ 5 ทั้งหมดและต่ำกว่าจะถูกบริหารจัดการโดยแคว้นเซียนอันดับ 6 ของดาวเคราะห์เซียนตัวเอง แคว้นซูซาคุพุ่งอันดับขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มันเพิ่มจากแคว้นอันดับ 1 ไปแคว้นอันดับ 6 เพียงแสนปีเท่านั้น หลังจากกลายเป็นแคว้นเซียนอันดับ 6 พวกเขาได้รับดาวเคราะห์เป็นของตนเอง ดาวเคราะห์นามว่าซูซาคุ ซึ่งสมาพันธ์เป็นคนตั้งให้ บนดาวเคราะห์ซูซาคุ คำสั่งของแคว้นซูซาคุถือได้ว่าเป็นคำสั่งเทพ ในดาวเคราะห์มีแคว้นอันดับ 6 จำนวน 80 แห่ง คาดได้ที่แคว้นแห่งหนึ่งมีคุณสมบัติเป็นแคว้นเซียนอันดับ 5 และแคว้นซูซาคุจะให้รางวัลเป็นสนามรบต่างแดน 10 แห่ง พูดให้ง่ายก็คือมีสนามรบต่างแดนทั้งสิ้น 180 แห่งบนดาวเคราะห์ซูซาคุ หากถล่มทลายไปหนึ่งแห่ง แม้มันจะสนามรบต่างแดนนั้นจะถูกปิดอย่างถาวร เว้นแต่ว่าพวกเขาจะซื้อมาจากแคว้นเซียนอันดับ 6 ในราคาที่สูงมากเพื่อทดแทน ส่วนเรื่องสนามรบต่างแดนสร้างมาได้เช่นไร แล้วรอยแยกอวกาศนำไปสู่ที่ไหน ไม่มีใครในแคว้นเซียนอันดับ 5 รู้จัก แคว้นอันดับ 5 แต่ละแคว้นจะควบคุมแคว้นอันดับ 4 และแคว้นอันดับ 4 จะครอบคลุมแคว้นอันดับ 3 ส่วนอันดับ 1 และ 2 ทางสมาพันธ์ได้ตั้งกฎให้ป้องกันทุกคนจากการแทรกแซงการเติบโต เจ้าแคว้นเป็นเจ้าเซียนอันดับ3ที่ถูกควบคุมโดยแคว้นเซียนอันดับ4นามว่ามังกรเขียว พวกเขาถูก แคว้นเซียนอันดับ5นามว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจควบคุมต่ออีกทอดหนึ่ง ทุกครั้งที่มีการรบขนาดใหญ่ในสนามรบต่างแดน เซียนขั้นผลิดอกทั้งหมดในแคว้นเจ้าจะถูกเรียกไปต่อสู้ ไม่ว่าการผัดผ่อนหรือต่อต้านในตอนนั้น สำนักเหิงยั่วมีบรรพชนเซียนขั้นผลิดอกอยู่จำนวน5คนได้ถูกเรียกเข้าไป ถ้าพวกเขาไป สำนักเหิงยั่วคงจะปลอดภัย แต่ไม่รู้ว่าพวกเขามีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว หากปฏิเสธ ไม่เพียงแต่สำนักเหิงยั่วจะถูกทำลาย แต่พวกเขาคงถูกสังหารด้วยเช่นกัน ความจริงข้อนี้ได้เกิดขึ้นแทบทุกแห่งในแคว้นอันดับ3มันเป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติ คล้ายกับห่วงโซ่อาหารเป็นคำสั่งของคนแข็งแกร่ง ให้คนอ่อนแอทำตาม และไม่สามารถปฏิเสธได้ การมีชีวิตอยู่ในโลกอันโหดร้ายเช่นนี้ เหล่าเซียนต้องปรับตัวให้รวดเร็วกว่าคนธรรมดา หรือสายตาของเหล่าคนอันดับสูงของสมาพันธ์เซียน โลกนี้ จักรวาลนี้ เป็นเพียงหม้อต้มน้ำขนาดยักษ์ ไม่ว่ามันจะเป็นคนธรรมดาหรือเหล่าเซียน ทั้งสองกำลังถูกขัดเกลาอย่างไร้ความปราณี ในยุคโบราณ มุ่งเน้นการทำความเข้าใจ สำนึกสวรรค์ และใฝ่หาวิถีเต๋าของตนเอง เหล่าเซียนทำให้ผู้คนรู้สึกงดงาม และเป็นสวงสวรรค์ แต่โลกแห่งเซียนโบราณนั้นได้ถูกทำลายไปในภัยพิบัติจากนั้น สมาพันธ์เซียนได้ถือกำเนิดขึ้น และเข้ามาแทนที่ นั่นเป็นตอนที่โลกแห่งเต๋าแตกเป็นเสี่ยงๆ มันพิสูจน์แล้วว่าการฝึกเซียนโดยไม่มีเป้าหมาย จะเป็นเส้นทางสู่การทำลายล้าง เพียงเดินตามกฎธรรมชาติ จะทำให้เดินบนเส้นทางแห่งการฝึกเซียนที่แท้จริง แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นเช่นไร แต่อย่างน้อยตอนนี้ ภายใต้คำสั่งของสมาพันธ์เซียนเหล่าเซียนในปัจจุบัน ได้แข็งแกร่งกว่าเซียนในยุคโบราณแล้ว นี่มันก็เกินพอ ขนาดนี้มีเหตุการณ์ประหลาดได้เกิดขึ้นในสนามรบต่างแดนแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในการควบคุมของเผ่าพันธุ์ปีศาจยักษ์ เซียนทุกคนที่มีสัมผัสวิญญาณได้ตื่นตกใจขึ้น ฝนดาวตกขนาดใหญ่ ดูเหมือนปกคลุมทั่วทั้งสนามรบต่างแดน ขณะที่เศษเสี้ยวสัมผัสวิญญาณทุกชิ้น มุ่งหน้าไปยังที่แห่งหนึ่ง ไม่นานหลังจากนั้น สนามรบต่างแดนที่ยุบตัวลงอยู่แล้วไม่สามารถทนพลังของสัมผัสวิญญาณได้และเริ่มจะพังทลายลงจริงๆ หลุมขนาดใหญ่หลุมหนึ่งปรากฏในสนามรบต่างแดน หลุมนั้นกลืนกินสนามรบต่างแดนในทันที ในเวลาเดียวกัน สัมผัสวิญญาณขนาดใหญ่ดวงหนึ่ง ค่อยๆออกมาจากรอยแยกตามมาด้วยเหล่าสิ่งมีชีวิตลึกลับที่รวมตัวกันเป็นกระจุกขนาดเดียวกันกับที่หวังหลินกลืนกิน ฉากเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้ปรากฏในบริเวณอื่นของสนามรบต่างแดน มีสัมผัสวิญญาณขนาดใหญ่3ดวงออกมาจากรอยแยกขนาดยักษ์ เพราะการล่มสลายของสนามรบต่างแดน สิ่งมีชีวิตลึกลับจำนวนนับไม่ถ้วนออกมาจากรอยแยกพวกนั้นและกระโดดออกมาราวกับตั๊กแตนปาทังก้าที่บินในอเมริกา เซียนทุกคนได้ใช้ความแข็งแกร่งของตนเองทั้งหมดเพื่อหลบหนีอย่างสิ้นสติไปทางค่ายกลเคลื่อนย้าย พวกเขากลัวว่าหากก้าวช้าไปหนึ่งก้าวก็คงถูกกลืนกิน บางคนกระทั่งเห็นกระบี่เหินพ่ายแพ้อย่างหมดท่า ขณะที่วิญญาณยักษ์3ดวงปรากฏขึ้นนั้น หวังหลินจดจำพวกมันได้ทันที เขาคุ้นเคยกับสัมผัสวิญญาณ3ตัวนี้ ราวกับเป็นเพื่อนบ้านของตัวเอง ขนาดนั้นเอง สัมผัสวิญญาณที่เขาส่งออกมา3ปีนี้ ได้กลับเข้ามาหาเขาทุกครั้งที่พวกมันกลับเข้ามาหา สัมผัสวิญญาณของเขาก็เติบโตขึ้น จนมันกลับมาเป็นขนาดเท่าเดิม หวังหลินไม่รีบเร่ง เขานั่งลงขัดสมาธิและทำความคุ้นเคยกับร่างกายนี้ สิ่งมีชีวิตลึกลับหลายตัวออกมาและเห็นหวังหลิน พวกมันลังเลอยู่ชั่วขณะ ทันใดนั้นมันทนการเย้ายวนไม่ได้ และกระโดดเข้าหาหวังหลิน เมื่อพวกมันเข้าใกล้หวังหลินในระยะ10 เมตร เขาลืมตาและตะโกนขึ้น กลับไปซะ ทันใดนั้นสัมผัสวิญญาณขนาดใหญ่ของเขากระจายออกมา เหล่าสิ่งมีชีวิตลึกลับพวกนั้นดูเหมือนจะเจอนักล่าตามธรรมชาติ ขณะที่พวกมันกรีดร้องและสลายตัวอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่พวกมันจะหนีไปได้ กลับถูกหวังหลินจับและกลืนกินลงไปทันที ขณะที่เขาต้องการจะกลืนกินมากขึ้น สัมผัสวิญญาณขนาดใหญ่ก็เข้ามาหาเพื่อหยุดเขา หวังหลินไม่เพียงแต่ไม่ถอยหลัง แต่เขากลืนกินสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนั้นที่ต้องการโจมตีเขาทั้งหมด สัมผัสวิญญาณขนาดใหญ่ตัวอื่น ถอนหายใจและไม่พูดอะไรอีก สัมผัสวิญญาณของหวังหลินส่วนใหญ่ได้กลับเข้ามาในร่างกายเขา ทว่ายังมีบางชิ้นที่ไม่ได้อยู่ในสนามรบต่างแดน ดังนั้นพวกมันจึงกลับมาหาเขาไม่ได้ ทว่าในด้านความแข็งแกร่งของสัมผัสวิญญาณแล้ว มันเกือบจะไม่แตกต่างจากเดิม ทุกคนข้าจะผ่านมันไปให้ได้ เขากระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและเคลื่อนไหว สัมผัสวิญญาณนี้ปกคลุมทั้งสนามรบต่างแดน ทันที และสัมผัสวิญญาณทั้งสามที่กำลังมีความสุขกับการกินได้หยุดลงทันที ไม่นานหลังจากนั้น แต่ละตัวได้ส่งข้อความมาให้หวังหลิน เจ้าแข็งแกร่งมาก ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจากที่นั่นมาได้ ที่แห่งนี้กำลังล่มสลาย หน้าที่ของวิญญาณกลืนกิน คือการกลืนกินที่แห่งนี้เพื่อป้องกันมันไม่ให้ล่มสลาย เจ้าก็เป็นวิญญาณกลืนกินเช่นกัน ทำไมถึงมาแทรกแซงเล่า วิญญาณกลืนกินเกิดใหม่ ดวงวิญญาณลาดตระเวนของข้าไปลุกลานเจ้าดังนั้น เจ้าจึงถือโอกาสลงโทษมัน แต่การกลืนกินอวกาศที่กำลังล่มสลาย เป็นสิ่งที่วิญญาณกลืนกิน เช่นพวกเราเกิดมาเพื่อทำมันอยู่แล้ว แม้เราจะไม่กลืนกินก็ยังมีวิญญาณกลืนกินตนอื่น ที่มากินสถานที่แห่งนี้ สัมผัสวิญญาณขนาดใหญ่ทั้งสามดวงนั้น ได้ส่งข้อความหนึ่งออกมา พวกมันไม่กลืนกินต่อไป และรอให้หวังหลินตอบกลับ ในสายตาของพวกมัน หวังหลินอยู่ระดับเดียวกัน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเรื่องวิญญาณกลืนกิน เขาครุ่นคิดเล็กน้อย ขณะที่เรียบเรียงความทรงจำของหมาเลี่ยง และรู้ว่าค่ายกลเคลื่อนย้ายกำลังจะเปิด หากทั้งสนามรบต่างแดนกำลังล่มสลาย เขาไม่แน่ใจว่าค่ายกลเคลื่อนย้ายจะเปิดได้อยู่หรือไม่ ข้าไม่ต้องการหยุดพวกเจ้า แต่หวังว่าพวกเจ้าจะกลืนกินให้ช้าลง ให้นานเท่าที่ทำได้ ก่อนที่สนามรบต่างแดนนี้จะล่มสลาย ตกลง ตามที่ขอ ข้าตกลงด้วย แต่เจ้าไม่ควรหยุดวิญญาณลาดตระเวนที่กำลังล่าอยู่ หลังจากทำการตกลงกันเรียบร้อย หวังหลินเคลื่อนร่างไปทางตำแหน่งของค่ายกลเคลื่อนย้าย ด้วยความทรงจำของหมาเลี่ยง ระหว่างทางทุกครั้งที่วิญญาณลาดตระเวนสังเกตเห็นเขา พวกมันจะขวัญหนีดีฝ่อกันทั้งหมด พร้อมกับรีบถอยไปให้ไกล และไม่กล้าขวางทางเขา ระหว่างทาง หวังหลินรู้สึกร่างใหญ่นี้แปลกประหลาด แม้ว่าพรสวรรค์ของหมาเลี่ยง และร่างวิญญาณจะดีมากมายหลายเท่ากว่าร่างเดิม นอกจากนี้หลังจากที่ครอบครองร่างกาย มันจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อชำระล้างร่างนี้ก่อนที่เขาจะนำมาเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้เขาไม่มีพลังปราณในร่างกายเนื้อเลย และอาศัยสัมผัสวิญญาณของเขาเพื่อเคลื่อนไหว สิ่งที่เขาต้องการทำคือหาสถานที่เพื่อปิดผนึก ฝึกตนเพื่อเพิ่มพูนความแข็งแกร่งและรวมสัมผัสวิญญาณของเขา เพื่อหาเส้นทางกลับไปแคว้นเจ้า ขณะที่กำลังเหาะอยู่นั้น ทันใดนั้นเขาก็หยุดลงและมองไปที่ทิศพายัพ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เขาครุ่นคิดเล็กน้อย และเหาะตรงไปนั้น ไม่นานหลังจากนั้นเขาได้เห็นแสงสามเส้นมุ่งหน้ามาหาเขา วิญญาณลาดตระเวนนับสิบดวงไล่ล่าตามหลังพวกเขามา โจชื่อจงเป็นศิษย์ของเจดีย์เทพสงครามในแคว้นฮั่วเฟิน ปกติเธอเป็นคนน่ารัก แต่ตอนนี้เธอเม้มริมฝีปาก เส้นผมเป็นระเบียบเรียบร้อย ร่างกายเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อ และพลังวิญญาณในร่างถูกใช้จนหมด ใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ร้อนในใจ ขณะที่เธอมองไปยังศิษย์พี่ทั้งสอง แต่ละคนเต็มไปด้วยความร้อนใจ ขณะที่วิ่งอย่างหมดหวัง ข้ากลัวว่าพวกเราเป็นเพียง3คนจากเจดีย์เทพสงครามที่ยังรอดชีวิตอยู่ โจซื่อจงหัวเราะอย่างอนาถใจ 3 วันก่อนยังเหลือคนจากเจดีย์เทพสงคราม10คน แต่ใครจะคิดว่าสนามรบต่างแดนจู่ๆก็ล่มสลายขึ้นมา และสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนั้นก็ปรากฏขึ้น เซียนคนใดที่ถูกวิญญาณลาดตระเวนพวกนั้นจับตัวจะตายไปและพลังชีวิตในร่างกายจะถูกกลืนกินจนร่างกายเป็นมัมมี่ และดูเหมือนสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนี้ชื่นชอบการซ่อนตัวเองไว้ข้างในมัมมี่พวกนี้ ทุกครั้งที่เหล่าเซียนเห็นศพคนหนึ่ง พวกเขาจะหวาดกลัว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ